อเก่ามือสองเจ้า เขาก็มาขายตี้ตลาดนัดของเก่ากู้ปี๋กู้ปี๋นะคะ
Ja, nee, maar dat is zeker niet. Maar het zou hierbij moeten liggen dan, hè?
แม่คนก็เลือกซื้อหนังสือเก่า ส่วนมากจะเป๋นคนเฒ่าเอาไปอ่านกั๋นตี้บ้าน คนสมัยใหม่นี่มันเล่นคอมพิวเตอร์กั๋นหื้อหมด มันก็เลย หนังสือเก่าก็มีเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มันบ่แปง ถ้าเฮาบ่อยากเสี้ยงตังค์ เฮาก็ไปดูตี้ห้องสมุด แต่ห้องสมุดบ่าเดี่ยวก็ใค่จะเลิกไปพ่องแล้ว เพราะว่าคนบ่ใค่อ่านนัก แล้วก็มันเปลืองงบประมาณของหลวง ห้องสมุดก็เลยเหลือน้อยลงนะเจ้า
Nee, alleen maar vandaag. Ja, gisteren heb ik al
คือว่าได้งบมาน้อยก็ห้องสมุดก็บ่ซื้อหนังสือนัก
Ja, ik vind het niet zo mooi.